จะซื้อว่าจังได
ซื้อผุด
จะมาซื้อหยัง
ซื้อตับ
หมูหรือไก่
บ่ฮู้
ซื้อตับ เพิ่นนั่งถ่ายอยู่รถ เฮาเอามาขลามให้เจ้าสองอัน
ถาม
จกเอา กินเป็นอยู่บ่
เป็น
ให้กำลังใจจ้า ด้านนอกเดินเลิน ผลไม้ครับ ล่องกองบ่ต้องล่อง กองครับมื้อนี้ล่องกินได้เลย 20,000 โลหนึ่ง คำละแม่ค้ากำลังเมียนห่านเมื่อ ลำไยล่องกอง อูลูก <laughs> ครบวงจร <laughs> สู่คือกัน
ลูกว่าไม่พอนะหัน
หม้อ
โดย
มันเป็นจังไดคือว่าบ่มีพอ
ไปค้อนไปขาละหอยไปจ่อยบ่มา
มาเถอะ เราสู่อยู่นี่เด้อจักขวบว่าลูกเจ้า
ลูกบอกว่าที่ดา
2เดือนปลาย
2 เดือน
ลูกสามอะไรหัน
ลูกสาม โทษแล้วยังงามอยู่ลูกสาม บ่แม่นดอกเราเว้าเล่นหรือว่าอีหลี
อ้าวเราอีนี้จะได้นี่สาม
บ่กล้าเว้านำเราหรอกซั่นเอาไหมอยู่บ่เอาไหมอยู่บ่ เราบ่เอาเราบ่เอาเราเบื่อน้องแดงมาขายคือเก่า ธุรกิจขูดรีดคือเก่า พอได้ขายว่าละ งามคือเก่าเนาะ น้องแดงอันนี้น้องสาวจะบ่ หน้าคล้ายๆกัน ผู้ใดแขวเจิง สาวแดงบ่ โอ้ยเรางามเด้อ แล้วยิ้มบอกคอยหลงเสน่ห์แล้วมีแขวเสน่ห์นะ ขายตลอดเกี่ยวกับปลาตองขูดรีดอยู่นี่แหละครับเมื่อใดบ่ขูดบ่รีดบ่มี ขายเป็นปั่นขายดี โสดคือเก่าหั่นบ่ โสดคือเก่า ยังโสดคือเก่าเด้อตลาดไม่ปักเซ่มาโหลดเราขูดปลาตองบ่ได้มาโดนแล้วครับแม่ค้าคนโสดคนงามคือเก่า ยืนสดๆอยู่นี่แหละ
อ้ายก็อยู่ต่างประเทศยังเห็นมาเจ้าขดไปโลกแล้ว
มาทายให้เราเด้อพี่น้องเจ้าทั้งต่างประเทศนะครับแล้วขายปลาอยู่นี่แหละ
เออแล้วว่า
โอ้ย
มึงเห็นตัวเจ้ามึงก็โตหากูแล้วก็ไปเอา
โคตรโพ่ครับขี่ขามแม่น้ำคลองใดมันตัวใหญ่ ปลาตองเรา
แม่น้ำของ
ปลาแม่น้ำโขงครับใหม่ๆ
ปักเซ
เจ้าคือเฮิงแล้วบ่ได้มาจะสมาไลส่งงามแท้สีเสือจะสีผมจะก็งาม นี่สาวมา
สบายดี
ก็จะเห็น
บ่ได้มาโดนแล้วอ้ายเราขายอยู่คือเก่า ขายดีอยู่บ่ช่วงนี้
ขายได้อยู่
เจ้าเอาเงินไปไว้ไส
เอาไว้ทอง
มันบ่เต็มบ่
มันขี่ออกมันก็เศร้าเต็มแล้ว
แม่นความเจ้า อ้ายเราขายปลาคือเก่า หมู่เราจนเบิดแล้วครับแล้วยังขายอยู่คือเก่า เขาหนีมาเบิดบ่
มาเบิด
โอ้เจ้าดูก็หมู่
แน่สุดยอด
ต้อมเอาเบิดสุบาทต้อมเอาเบิดสุกีบ
ขายไปผู้สาว
พายผู้สาวมาซื้อปลากัน สาวงาม
35 ใหม่หรือเปล่า เอ๊ะยังเป็นนั่นเป็น โลเนาะ
สาวปากเซมาซื้อปลา ซื้อปลาไปต้ม
โลบ่ เอาจักโล
ขายจังไหนนี่ปลาอีหยังนี่คือโพดเนี่ย โอ้ยใหญ่ใหญ่ใหญ่เฮ็ดจังไหนเมื่อเสียเมื่อใด
แบกเมื่อพอ
แบก
ตามเมื่อ
เกียร์ เริ่มค่ำเริ่มมืดแล้วครับตลาดใหม่ปากเซ 5-6 โมงเข้าไปแล้วครับ แนวกินแรงหายังน้อ เห็ดเด้อครับเห็ด แม่ค้า ปากอีซูซุปากมาสด้าปากบีเอ็ม ขายดีอยู่เวลา
ขายดี
บ่ แล้วขายเครื่องอยู่หม่องเก่าค่ำมืดเปิดตาว่าหันเมื่อ มาจักโมงละ
หามา2 โมง
2 โมงเมื่อได้ป่ะนี่
เมื่อ3 โมง
ไผสิเมียนห่านซอย
ฮะยังหาอยู่
ห้อยมื้อนี้สิอยู่เมียนห่านซอยเด้
ให้แน่
เฮาเมียนไว้ไสล่ะ
ฮะ
เฮาไปเมียนไส เมียนอยู่นี่เลย โอ้อยากมาเมียนซอยเด้ มีคนเมียนซอยแล้วบ่
ยัง
แท้บ่นี่
แท้
ขายอยู่หม่องเก่าเครื่องปลาแดกผงนัวผักสางอ่างหญ้าไล่ไปพุ่น มีหอดเห็ดหอม อีหยังล่ะนี่
พริกไทยได้ดมมือกันละ
โอ้ยมันก็ไอละเนาะ หลายอย่างเราเห็ดขายบรรยากาศแรงๆครับประมาณ5 โมงแลง ตะเว้นคำค่อย ลอยล่มตกลิน แม่ค้ายังสู่อยู่เด้อครับ ขายดีเวลา จะซื้อว่าจังไหน ซื้อนางเราขายผัก แต่งผักอยู่บับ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 อยู่
มาเท่าไหร่5,000
น้องเรา น้องแล้ววะ น้องเราแหงผู้งามขายกระหล่ำไล่เม็ดอยู่นี่ เต็มบักนาวเฮิม พริก ข้าวเผ็ดบ่ล่ะ
เพชรน้อยสิบไหล
จะซื้อว่าใด
ซื้อหน่อย
ซื้อหน่อย เฮียนจบแล้ววะ
ไม่ต้องม.4
ม.4มาขายบักเผ็ดกับขายบักนาวเฮิม หวานบ่บักนาว บักนาวก็หวานบักพริกก็แซ่บซิมได้ เรามาขายกับเอื้อยเรานี่ มือใหม่กำลังฝึกหัด ค้าขาย มีแต่ผู้หญิงเด้อครับมาค้าขายตลาดปากเซ ผู้ชายบ่ค่อยมี
สบายดี
สบายดี
เห็นอยู่ เห็นยูทูบบัดนี้มาเลยมาเห็นอยู่นี่
แม่เราขายข้าวหลามด้วยครับยังเต็ม หาบเรายังเต็มคาราเบลอยู่ บางหน่อยจักพันจ้า
หน่อยว่าหา
5,000บางหน่อย10 บาท บางใหญ่เด้
15
15ยังเต็มเด้อครับ ข้าวหลามเรา หาบซั่นว่า บ่คือบ่หาบยาง
หาคำเดี๋ยวมานั่งนี่กระเตือน
บ่ ขายข้าวหลาม แม่ค้าขายบักสมอกับบักขามปลอม
3,000 2 อัน
ขายได้บักสมอ
ผมว่าบ่ขาย
หน่วยหนึ่งหน่วยหนึ่งขายเท่าไดหน่วยหนึ่ง
5,000 หน่วยหนึ่ง
หน่วยหนึ่ง5,000ถ้าสองหน่วยเด้
สองหน่วยบ่ 10,000
สองหน่วย10,000โอ้ยขายมันจะได้ซื้อรถเบนซ์เนี่ย บักสมอบักสมอผ้ารวยหน่วยละ5,000 <laughs> เหลืองเป็นเหลืองนะครับ ถึงมื้อนี้ถึงมันวันจันทร์ครับแต่ว่าก็เหลืองเออเฮ้ยเออบักฮุงกล้วยบักม่วง
แนวมันเหลืองเนาะ
แม่ค้าก็เหลืองใส่กัน
แม่ค้าบ่ได้เหลืองแม่ค้าดำอะ
ขายยังไงลานบักฮุงไง
ขายเป็นโลจ้า
โลเท่าใด
บ่แพงดอกโลหนึ่ง15
บ่ได้ปาดให้นำบ่
บ่
โลหนึ่ง15เฮาเอาเครื่องโล
บ่ได้ปาด
บ่ได้ปาด สั่งให้เฮาแน่หน่วยหนึ่ง
เอาหน่วยได้ล่ะ
หน่วยใดจะพอใจจะขายสั่ง
<laughs> มันก็อยากขายหน่วยใหญ่โลดแหล้วเอาหน่วยไหนนี่อันนี้วะ
ขอเงินนี้
โดย
งามไหมนี่
จักพันสั่ง
ไอ้คนไทย
โดย
ตัวนี้สหาพัน
ขอเงินซื้อข้าวกินว่าซั่น ข่อยมาสิมีเงินเนาะ โอ้ยเสียงหัว เดี๋ยวหาให้ก็เด้อ
โดย
เจ้าบ่บักฮงบ่
โดย
เอาจั่งซี้เจ้าได้หยังกินข้าวแลงมื้อนี้
บ่มีหยังอ้าย
เจ้าอยากกินหยัง
ข้อยอยากกิน ปิ้งไก่
อยู่ไสล่ะปิ้งไก่
ตลาด
ตลาด
โดย
เจ้าอยากได้จักปิ้ง
สอง
ปิ้งหนึ่งจักพัน
ปิ้งหนึ่ง 10,000
ปิ้งหนึ่ง10,000จะได้สองปิ้ง20,000 ข้าวเด้จะมีข้าวอยู่บ่ บ่มีข้าว จักบาทละ มาบักฮงนี่ไปก่อน มาเฮาซื้อให้เจ้า
โดยโดยโดยขอบใจได้เด้อ
โดย
จะมีเด้อ
ค่าปิ้งไก่ สองไม้ ไปพอใจแล้วบ่
โดย
โอเคก่อน อ่ะเฮาเติมให้อีกอ่ะ
ขอบใจให้โชคให้มีเด้อ
สาธุไป เฮาให้กำลังใจเรา ค่าปิ้งไก่ว่าซั่น จะอยากกินหยังบักซุมอบ่
โอ้ยจะแม่นสากก็อยากกินได้ก็ขาย
ซื้อบังคลามเพิ่นกัน
ใหญ่ลูกที่สั่ง
เอาบังน้อยๆนี่ มัดเท่าใดน้อยๆนี่
นี่บ่สองอัน25
บ่เอามาสองอันก็ได้ เอามาสี่อันไป50,000เฮาซื้อให้กำลังใจเจ้า
สื่อจังสั่นแต่ว่า
เผาเองวะ เผาเอง
แม่น
ซื้อข้าวหลามซอยเพิ่น
เอาไหวดีบ่นี่ค่ะ
เอาหันว่าอยากกิน
ขอบใจเด้อ
เอาให้แม่ใหญ่ข้างหลังนำนั่นเราแนมเราอยากนำเลยนะ
ใจขอบใจหลาย
โดยกระปูน้อยๆตำใส่บักขามแล้วเห็ดเป็นหีบเป็นหยองเป็นตองนั่นนี่เด้อครับ อันเท่าใดจ้า สองไม้10 บาท 5,000เอาเจาะ หมู่เราไปเฮ็ดจังไดกิน แกงใส่หน่อไม้ใส่กระปูนำว่าซั่น บรรยากาศแรงๆครับตลาดใหม่เมืองปากเซ ใหญ่แล้วขายคือเก่า มืดกระสู่แจ้งก็เอาคือกัน ขนม เออ เราอยากกินข้าวหลามนำ เอาเย้ย
ให้ครูเขาอ่ะ
เอาคู่บ่ เอาคู่สิได้มีคู่สิ
ว่าจะมีครูค่ะมันมีครูได้ตอนนี้
จ้า แม่ค่ะปากเซขายผัก ขายผักคือกันครับทั้งพี่ เมื่อขางามๆอ่ะ ให้กำลังใจ กินอยู่บ่ผู้สาว กินบ่ เอาให้เราเนี่ย จ้า แรงๆครับตลาดใหม่ปากเซ ลูกค้ากำลังมาครับมื้อนี้วันหยุดครับหลายคนเพิ่นบ่ได้ไปการครับ บ่ได้ไปเฮ็ดงานนะ เพิ่นก็มาค่ำๆในจักหน่อยซื้อแนวไปกินแลง เต็มเลย ผักสางอ่างหญ้าไก่บ้าน ตะพึดตะพือ แม่ท้อง แม่ท้อง เอาให้เจ้า เอา
ขอบใจ
สู้กันเด้อครับ เพิ่นมีน้องเด้อครับ 10,000 ครับหน่วยหนึ่ง แดงๆบักโม่ 5,000 ครับหันราคาลงไปอีก
หั่นไปหน่อยหนึ่ง
หันหน่อยหนึ่งว่าสั่น 5,000 ขายบักโม่ขายบักฮงเฮิมกีดอบักม่วงมั่น ด้านนอกนะครับของขายหลายคือกัน ตลาดบักไม้ตลาดผลไม้ครับ ลำไย หมากม่วงล่องกองล่องกิน ทับทิม สาวงาม ให้กำลังใจข้าวหลามใหม่หนึ่ง จะซื้อไว้ยังไง กินอยู่บ่ มาใหญ่ปานใดเด้อพอดี น้องดาวนั่งงามงามขายบักใหม่คำๆแล้ว ขายตะเว้นบนบ่ละ จนมืด ลองกองเฮาโลจักพัน 25,000ลองกองครับ บ่ต้องลองกินซื้อได้เลย ร้านบักไม้คือกันครับ ลำไยช่วยชาติลองกองแก้วมังกร ส้มจีนส้มน้อยส้มใหญ่ บักเขียบแม่ค้า บาดแม่ค้าคือดังโด่งแท้ กินข้าวหลามบ่ จ้า มาเอามาจกเจ้าสิจกจักอัน
เอาอันเดียวก็ได้
จะซื้อไว้ยังไง ซื้อกุ้งเจ้าขายบักไม้บ่ หรือจะมายังส้มวิว เพิ่นมานั่งส้มวิวเด้อครับอันเดียว
เอาเหรอมาเจ้า
ไอ้เราน้ำแหน่
เอาบ่
บรรยากาศ6 โมงแลงนะครับแม่ค้าขายผลไม้ยายสวดทั้งวีครับ มีมันฝรั่งมันไทยมันลาวบักโม่บักม่วงบักนาว ยังขายอยู่ด้วยครับแดดลมลมตกอากาศดีๆ หอมแห้งกระเทียมแห้งพริกแห้งครับ ขาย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  ให้กำลังใจ จกขลามกันนะ ให้ซื้อๆกินบ่ กินอยู่บ่
ไปตลาดไปตลาดก็มาหาซื้อ
สองอันจกไปเลยสองอันแบ่งพวงขางน้ำเอาสองอันเลยจ้ะ ให้กำลังใจ โดย บักนาวเฮิมครับยังเหลือหลาย ยายยัง บักนาวหวาน เกือบ เต็มเลยครับ บรรยากาศนอกๆขายผลไม้บักไม้ด้วยครับองุ่นล่องกอง บักสม
กองเสียเขาจะอ่อนหมวกจ้ะ
<laughs> โอ้ยเอาคาย่องเอาขลามไปกินสองเอาเวิร์ดเลย
อ้าวใจดีกับใจ
โดยให้กำลังใจเด้อแม่ค่ะ เขาได้กินอยู่
ถ้าได้กินเยอะ <laughs> ขายหูต้องจะซุปไปให้เสียอย่างไร
แกงวืบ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 เด้อครับอัน10,000บ่ โซ่ให้เบิ่งแหน่อันเตานั่น บ่ได้แกงบ่ ขาย ปลาหมึกแห้งแรงๆครับ ตลาดใหม่ปากเซเกือบ6 โมงแลงเริ่มมืดแล้วครับไฟยังบ่ทันเปิด หลายคนกำลังย่างเลาะหาแนวกินเล่นกินอีหลีกินแรงนะครับ มีเบิด ขนมปังน้ำเต้าหู้ บักไม้ปลา หลายอย่างหลายแนวอยากหยังซื้อครับ อยากหยังได้กินเบิดทุกอย่างครับวันถือเงินมานำ
เมาถึกเนาะ
พี่ครับน้ำ
อันนี้น้ำหวาน
ของหวานครับของหวาน หวานก็ของหวานกับนาไหมค่ะละหวาน พิงเสาอยู่นั่น เด่นไล่คุยบ่าวอยู่ไป
เว้าเป็นเนาะ
แม่ค้าขายถุงจักพันแม่
5,000
5,000
เออ
เต็มเลยเราขาย
นี่5,000เงินนี่ นี่
หาจ้ากีบ กันเงินบาทก็รวยนะซื้อรถเบนซ์แล้วเนาะ น้องเรายังขายอยู่หมองเก่านะ ของขายเราบลายยายยัง ผักตามฤดูกาล ขายดีบ่ละ เราพยักหน้าแล้วพอได้เล่มอยู่ เริ่มมืดเริ่มค่ำแล้วครับความมืด ไล่ทั้งแม่ค้าไล่ทั้งคนซื้อ ยังขายดีอยู่เด้อครับช่วงแรงๆวันเสาร์ลูกค้ามาค่ำจักหน่อย กบมัดแอวยังเหลือครับ หน่อไม้ต้ม ผักขม ขายดีบ่ บ่ว่าซั่นห่วย คือว่าจั่งซั่นเนาะบัดนี้
เจ้าก็ซื้อหวดไปได้สิ
ซื้อจังใด
เอ้าขายบุรีเจ้าก็ซื้อช่วย
เดี๋ยวสิเหมาแม่ค้าแล้วนี่ เหมาร่วมแม่ค้า หลายเด้อผักเรา แม่ค้ากับผู้งาม น้ำงามออกหลายจักหน่อยมันฮ้อน ขายดีบ่จ้า ขายบ่ดี ว่าซั่นเนาะ ผักแล้วยังหลายเด้อครับ ตลาดใหม่ปากเซ ธุรกิจการเกษตร มีฮอด ยานางเป็นหยองเป็นหยอง นั่นผู้บ่าวซื้อซอยบลึมบึมบั่ม ต้มไก่จังได๋บุนี่ บรรยากาศค่ำๆครับ เริ่มเก็บเริ่มย้อนเริ่มยอ เริ่มสิได้ใกล้เมื่อนะครับตลาดใหม่ปากเซ แต่ว่าลูกค้ากำลังมาดีแฮงเด้อครับแตกบึ้นๆมา ค่ำๆจะเป็นธุรกิจมืดจักหน่อยนี่ หลังจากทั้งแจ้งทั้งแดดละ ปลายังหลายคือเก่าเด้อครับเรื่องของปลาตลาดใหม่ปากเซ ยังหลายคือเก่าเว้าเรื่องปลา ผักสดๆก็หลายครับ แวะมาเล่นกันแล้วกันนะครับมาย่างเลาะ ย่างสวนไปสวนมาแม่ค้าก็ดีใจละ เต็มเลยครับของขายตลาดใหม่ปากเซ ค่ำๆจักหน่อย แม่ค้าขายดีจนทอนเงินลงหมดละ
อย่าฝ่าเอาเมื่อนะ
เช้าซื้อบักฮวงซอย
ซื้อมาหุงซอยเท่านี้
เอาใส่ตะสังไว้ไว้
เอาใส่ตาสร้างตัวเล็กก็ได้เตี้ย
โดย
เอาหน่วยใหญ่ซะเนาะ
จ้าโลจักพัน
โล15
เราอยากขายแห้งมา
ตัวนี้2 โลกรัมหนึ่ง30,000หนูให้อีก1,500
เป็นเท่าไหร่จ้า
30,000
โดย
ขายถูก
หวานอยู่บ่
หวานเสียบคือคนขายนี่ได้
ถ้าบ่หวานเอามาคืนไหน
ขันหวานมาส่งขอเด้อ สิเสื้อว่าแซ่บคือคนขายบ่ทันได้ซีมคนขายจังยังว่าแซ่บ
โอ้ย
30,000
จะได้ลูกจักคน
คนเดียว
โอ้เราขายบักฮงบักฮงเขาเองมาเนี่ย
แม่นมาของเขาเอง
โอ้ ผักแห้ง กำลังใจแม่ค้าก่อนซื้อบักฮวง
ให้กำลังใจข่อยแหน่ข่อยบ่ได้
ถ้าเกิดว่าขายบ่เบิดนี่เราก็สิมาให้งัวเด้
ขายบ่ได้มือให้งัวคือจะว่าหั่นติ ตอน70
โดย บรรยากาศตลาดแรงๆครับตลาดใหม่ปากเซ สบายดี
เอ้ยมาแล้วเนาะ
เฮาบักฮวงมาฝากเฮาซื้อจากแม่ค้าฟังพุ่นเอามาฝากฟังพี่ บ่เห็นโดนจะไปใส่มา
อ้าวป่วยป่วยอ้ายป่วย
ป่วย
แม่น
ไปไหนกำลังวังซ่าดีเลยบ่
อ้าวดีแน่แล้ว
พาไปเตะคน
ไปตีแด
<laughs> น้องน้อยเรายังขายเครื่องคือเก่าได้ครับอยู่นี่หลายคือเก่า ปลายังเข้มคือเก่าวะ
แม่นยังเข้มคือเก่า <laughs> คนก็เข้ม
<laughs> พอได้ขายอยู่วะ
ช่วงนี้ขายบ่ปานใดบ่คือแต่ก่อนนะ
บ่เป็นน้ำห้าวบ่เต้นบ่
แม่นสงสัยแหละ
พ่อขายได้เรื่อยๆนะครับอย่าลืมแวะอุดหนุนน้องคนนำด้วยครับจะได้ปลาเข้มปลาเอือบ ชมประมาณนี้ครับ นะครับปลาเฮายังลุยคือเก่าเด้อยายออกมาหอดทั้งนอกเว้ย ระวังเหยียบเงียงแล้วสิไหม โอ้ยมันเหลือหลายแต่คำแล้ว เป็นจังไดเอ้ย บ่ได้มาโดนแล้วความงามยังคือเก่าเด้อ น้ำงามไหลย่อยเบิดละ
ต้องหาชี
ปลาปากใหญ่โล50,000ประมาณ80 บาท ปลาเพียเฮาจะได้ใหญ่
มาเพียบ่โลนึง70
70ประมาณ100ครับ40เป็นระวังเหยียบงอสระเอียงได้เด้อ
บ่เป็นหยัง
บ่เป็นหยังว่าซั่นแม่นอยู่คันจะบ่ปวดแม่ค้าขายกบครับ นับทุนนับกำไรแล้ว ขาดอีกน้อยนึงว่าซั่น แถมผักกะแยงแต่ว่าคือใส่กัน กบกับผักกะแยงครับกบหน้าปลาแห้ง เหนียวช่วงนี้หลายจักหน่อยตลาดปากเซตลาดหลัก14ครับ เป็นจังไดคือพี่แวบ
ที่แบบอย่าง
ปลาตลาดไม่ปากเซยังขึ้นซื้อคือเก่าเด้อครับปลา ด้านซ้ายครับเอเล่ ด้านขวาครับแม่เฒ่าผมอื้อคือ โอ้ย
เอาบอกกบเสือไหม
มาคือใหญ่ ใหญ่โพดปลาเจ้า
เอาบอกกบเสือไหมกบ
มันสิหาหมอต้มได้ใหญ่ปานนี้ มันสิได้เกียเมื่อดอก
เอาบอกกบมันเสือไหม
บ่มันเป็นมูลเป็นมั่งใส่ไปนี่ละ
แม่นบ่
ขายอย่างไหนตัวใหญ่ๆนี่คือลือนี่
โอ้ยขายบ่แพงหรอกตัวละ100 บาท
บ่มันเฒ่าเบิดแล้วบ่แม่เฒ่า
ตัวเถาก็ในกะแม่
ซื้อตัวหนึ่งเสียจังได๋สิบ่ได้เกียเมื่อวะ
โอ้ยกะเป้เมื่อไรเนาะ
จักโลตัวใหญ่นี่
8-9 โล
8-9 โลเฮิ่นปลาหยัง
8 กับ 9มันก็17 โลนะเอิ้น
ปลาเอิญใหญ่เด้อครับ บักใหญ่หนึ่งโอ้ย เมื่อว่าไรดอกเพียโลเท่าใดซุมื้อนี้
เสียบ่แพงโลละ100
เพียโลละ100 บาทเท่านี้เด้อครับ นั่นก็มีปลาคั่งครับ แต่ว่าปลาเอิญนี่ใหญ่ใหญ่แห้งเด้อครับ ใหญ่ใหญ่ใหญ่ แม่ค้าก็ใหญ่ แต่แนวใหญ่ๆ
ไปว่าไม่มาไงฮะ
บ่ให้เว้าตัวใหญ่แฮง
เพราะว่าเขาจะยืมครบจะไปลงเด็กเว้ยมันจันทร์มื่ออื่นมือมันจันทร์
โอ้ย เจ้ากรุ๊ปก็ไปหาเฮ็ดเลขแล้วบัดนี้ พอได้ขายอยู่บ่
ส่วนในบุญได้
บุญหลายสายยาว บุญหลายตัวก็จะซื้อดีเขากินงัวติเขาบ่กินปลาติเปลี่ยนมาขายงัวติ
มันโมเมนต์รักสิ
ปลาไม่เฒ่าผมยังเหลือหลายเลยครับปลาเพียกับตัวบักน้อยหนึ่งกับปลาเอิญ ขายเจ้าของใหญ่ของหน่อยแล้วบ่เฮ็ด คนมักของใหญ่ เฮ็ดยังน้อยอีหลาหน่อยโอ้ยเก่งหลอกนางกบได้ ขายจังไหนล่ะ ซะอยากอายเขาแท้บัดนี้ กับแม่แล้วนี่ ผู้สาวเลิกการมาซื้อแนวกินเมื่อ แจพี่ก็ขายให้กัน เผือกเสียบมั่นเสียบ มั่นขน มั่นแซงเขาว่าแสบเลยเนาะ ผลไม้ตลาดไม้ปากเซ่ช่วงนี้ก็เห็นนั่นแหละครับ บักฮวงเฮิมสุก เลี้ยงคนเกี่ยวข้าวได้ทงหนึ่งมันด้วยใหญ่ขันตำบ่เบิดกล้วย ดอกแค่ นี่แม่ค้านี่ นางสีเศร้าๆจักหน่อย
ขายดีได้
ขายดีหลาย จนเศร้า ผักครับ เต็มคือกัน มื้อนี้วันเสาร์ครับ พี่น้องบ่ได้เหตุการณ์กันหลาย โอ้ย ใหญ่โพดหาหม้อใส่ต้มใส่แกง ปลาเอิญครับ10โลขึ้น จักโล
12 โล 8
12โล8ครับ ใหญ่ๆนี่บ่ได้เฒ่าเด้อครับปลาบ่เฒ่าคนขายก็บ่เฒ่า อุ้มมาเลย12โล หาหม้อใส่บัวทอด
ใช่เลยนะ
แค่เป็น ปลาเพียก็ยังตัวใหญ่ๆเด้อครับ ช่วงนี้เข้าหน้าหนาวปลาใหญ่ก็เริ่มได้จักหน่อย สำหรับตลาดไม้ปากเซก็เป็นปลาผอ บ้านๆหามาเองครับ ปลาผอปลาดุกไม่เด้อครับของเพิ่นนี่ พอตาหมดขึ้นมาจากแม่น้ำของบังหันนี่ บังหันนี่ ปรากฏยังเงียบๆกดเหลืองตัวหนึ่ง บ่คือกันแบบนี้มีแต่ปลาแม่น้ำเด้อครับบ่แม่นปลาเลี้ยง มันไข่ซะบ่นี่
ฮะ บ่
จากแล้วมันท้องใหญ่ๆ โลเท่าใดปรากฏใหญ่เจ้า
ตัวหนึ่ง160,000
ตัวละ160,000ขายเป็นโตเลยครับ ประมาณ200หน่อยๆถ้าเป็นเงินไทยครับโลกว่ามันละ ทางพี่ครับ ตัวน้อยๆปลาอีกำครับ บ้านเฮาเอิ้นปลาอีกำตัวน้อยๆบ้านเพิ่นเอิ้นปลาเพียน้อย ตัวใหญ่บ่เบิดกินตัวน้อยก็ได้ครับ หลายคือกันครับ ธุรกิจขูดรีดปลาตอง เมื่อใดบ่ขูดบ่รีดบ่มี ขายกันเป็นปั่นๆ บ่อยากรีดก็มีครับเป็นโตๆ ขายปลา ขายกบ คั่วจนเมื่อย กบหน้าวะจ้า
แม่น
บ่เอาเข้าบ้านบ่
บ่เอาไว้แต่อยู่ตลาด
นอกจากตลาดแล้วก็หน้าเลยครับบ่ได้เข้าบ้านจักเทื่อกบหน้าแท้ บ่ได้มานานแล้ว วนมาเท่านี้ครับแม่ค้าปากเซ่ก็งามคือเก่าน่ะ
งามคือเก่าไหมค่ะ
ตะเปาะอยู่คือเก่าโลจักพันอยู่นี่
โลตัวไรอ่ะ
กบนี่นะนี่
โล70,000 กีบ
70,000นี่แหละประมาณ105 บาท10 บาทครับ บักหอย
มาหลายเดือนแล้วเนาะ
บ่ได้มาหลายเดือนแล้ว แต่ว่ามายามใดเจ้าก็งามคือเก่า ค่อยว่า